สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 19 มกราคม 2568 นะคะ วันอาทิตย์นะคะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อที่ท้ายคลิปได้นะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นเจจะพาไปรับชมวันที่ 18 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดพี่น้อง ช่วงนี้ลาวสตาร์หลุดบ่อยมากนะคะทุกคนเข้า1วันหลุด2วัน3วัน เข้า1วันหลุดต่อ2วัน3วันนะคะทุกคนค่ะ พี่น้องกะ สังเกตเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อใจก็เป็นได้แค่แนวทางนะคะทุกคน ใจก็เป็นห่วง FC เหมือนกันนะคะ ใจให้แนวทางใจก็ไม่ใช่ว่าอยากให้อย่างเดียวเด้อพี่น้อง ใจก็อยากให้ FC สังเกตดูนะคะว่าช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุดนะคะทุกคนคะ วันที่ 18 จะให้เด่น 1 และ 0 มา 9 2 6 8 3 นะคะทุกคน 1 กับ 0 หลุดหมดเลย เลขเด่นประจำวันมาไหมมาเลข 2 นะคะ เลข 7 หลุดค่ะทุกท่านสำหรับวันที่ 18 สำหรับวันที่ 19 วันที่ 19 นะคะทุกคนใจก็คำนวณเหมือนเดิมนะคะทุกคนเพราะว่า ใจเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนะคะทุกคนค่ะช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุด FC ก็พิจารณาดูนะคะทุกคนช่วงนี้ลาวสตาร์จะเข้า 1 หลุด 2 3 ไปอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ สำหรับวันที่ 19 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่ 6 และ 5 สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านคะ มีเข่ามีหลุดทุกมือเนาะพี่น้อง ถ้าชอบก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน นะคะทุกคน เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ ทุกคนค่ะ 6 นะคะทุกคน ถ้าใครไม่ชอบคู่ที่จับให้ ถ้าชอบตัวเด่นก็จับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ 6 6 1 ค่ะ 6 2 6 8 6 3 5 ค่ะ FC ค่ะ 5 6 5 2 5 8 5 3 คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่6556ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปกลับนะคะทุกคน คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะจะมีใจมัก6886นะคะพี่น้องชอบก็ค่อยตามใจนะคะไม่ชอบผ่านนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะอยู่ที่เลข1และ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11 1กับ6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ มาดูค่ะเด่นอยู่ที่6และ5เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น6 1 1 6 6 6 6นะคะ6116เป็นเลขเด่นประจำวัน666ใจไม่ได้จับให้ถ้าชอบค่อยตามนะคะทุกคน5ค่ะ5115 5665 5115ใจไม่ได้จับให้เนาะค่ะพี่น้องจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะ5665จับให้ เพราะว่าเป็นคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่19มกราคม2568ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะ สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคหวานๆสุขผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อชอบคู่ไหนก็ขอให้เข้าทุกคู่นะคะสวัสดีค่ะ